สวัสดีครับผมประสิทธิ์เซลล์ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับผมที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport สีขาวคันนี้นะครับคันนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแถมชุดแต่งแบบนี้เลยชุดแต่งมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับคันนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport สีขาวนะครับราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองพันสองร้อย ซีซี มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีดนะครับคันนี้ได้กุญแจรีโมทแล้วด้วยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับพร้อมครบครันนะครับเป็นกระบะรุ่นยกสูงที่ถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับเรามาดูชุดแต่งนะครับด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าตัว Ranger นะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นทรงแรปเตอร์นะครับตัวอักษร Ford คันนี้ลูกค้าต้องการเป็นตัวอักษร Ford สีดำล้วนนะครับมาพร้อมกับชุดติดตั้ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ กันชนหน้านะครับเพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้กับคุณลูกค้านะครับไฟหน้าจะเป็น multi-reflector อยู่นะครับมีใส่ครอบไฟหน้าสีดำเพิ่มความดุดันให้กับตัวโคมไฟหน้านะครับฝากระโปรงมีติดตั้งตัวอะคริลิก Ranger นะครับตัวอักษรเล็กสีดำนะครับตัวอักษรตัวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเลือกสีตามที่ต้องการได้เลยด้านข้างนะครับเดิมจะเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับรมดำตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแม็กสิบหกนิ้วขอบยางใหญ่ให้กับคุณลูกค้านะครับใส่ยาง Monster เอ ที สาม ให้เลยนะครับเป็นแม็กลายก้านนะครับสุดนะครับตัวนี้ดอกยางก็จะค่อนข้างดุนะครับรับกับซุ้มล้อที่เราติดตั้งมาพร้อม เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะครับไม่ล้นออกมานะครับแล้วก็ดูดุสปอร์ตนะครับด้านข้างมีการติดสติกเกอร์ลายโคนให้กับคุณลูกค้านะครับสติกเกอร์ตัวนี้มีลายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกหลายแบบมีติดตั้งเบ้ามือกันรอยนะครับพร้อมกันสาดประตู คันนี้เปิดแคปได้นะครับ เปิดได้ทั้งสองฝั่ง ตัวแคปนี้ก็เปิดได้เกือบ เก้าสิบ องศาเลย ตัวยกสูงจากโรงงานเนี่ยก็จะมีติดตั้งบันไดข้างมาพร้อมเลยนะครับ เป็นของโรงงานแท้นะครับ ก็จะแข็งแรงทนทานแล้วก็มีการรับประกันให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายมีติดตั้ง sport bar นะครับ roll bar เหล็ก นะครับทรง Outlander นะครับ กันชนหน้าเดิมก็คืนคุณลูกค้านะครับ มาที่ด้านท้ายมีใส่ครอบไฟท้ายสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ พร้อมดาบยาวตรงฝากระโปรงด้านท้ายทำให้ด้านท้ายเราไม่ดูโล่งจนเกินไปนะครับ ตัวสติกเกอร์ Ranger ก็มีมาติดตั้งจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลย เป็นยังไงบ้างครับกับชุดแต่งที่ผมแนะนำในวันนี้สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์ Sale ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็นช่องทาง ไอ ดี ไลน์ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม ท้ายนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ